มางาน meeting รถต้นปีกินข้าวบนโต๊ะมูลค่าเกือบ 200,000 เช้าวันนี้มางาน meeting สินธร car meet นะครับ งาน meeting ที่รวมตัวประจำปี 2026 เป็นงานแรกจัดที่ไหนไม่ได้เลยนอกจากสินธรสเต็กเฮาส์นั่นเองครับหนึ่งในคนตัวตั้งตัวตีหลักก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ นอกจากพี่โก้สตรีทด็อกและสมกับเป็นคนไทยนะครับ ไม่ได้ไปไหนเนี่ยนำรถออกมาร่วมงานกันหลากหลายมากนะครับ ใครสไตล์อเมริกัน muscle car สไตล์ hot rod หรือยืนยงคงกระพันอย่าง JDM เนี่ยมาร่วมงานได้สบายๆมียุโรปปนมานิดๆหน่อยๆมันทำให้รู้จริงๆนะครับว่าคนไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยรักรถกันสุดๆ และแน่นอนครับแก๊งร่างทองออกมาซากันอีกแล้ว ถึงจะมาช้าแต่มานะและมาครบซะด้วยสิ และแน่นอนครับจัดที่สินธรสเต็กเฮาส์ทั้งทีเขาก็มีบริการอาหารฟรีด้วย บ้าบอที่สุด และที่ผมเซอร์ไพรส์มากคือชาทุกคนชาอะไรวะอร่อยเป็นบ้าเลย ถือว่าเป็นการเริ่มปีได้สนุกสนานมากนะครับ เติมพลังตอนเช้าด้วยอาหารจากสินธรสเต็กเฮาส์นี่แหละ กินบนโต๊ะราคาเท่าไหร่เดี๋ยวพี่อาร์ตอธิบายให้ฟัง
โต๊ะนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่อาร์ต
เกือบ200,000 เกือบ200,000 โต๊ะอาหารอย่างแพง